อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลเก่าสร้างเมื่อปี 2552
ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าต่อไปเนี่ยช่วงหลังเนี่ย
จะเก่าล้วนๆเลย
วัตถุมงคลอาจารย์เนี่ยเก่าล้วนๆเป็นของหงล้วนๆ
เก่าล้วนๆเพราะว่าวัตถุมงคลใหม่เนี่ย ที่เสกขึ้นมาเนี่ย มันยังไม่ได้ตามความสะใจของเรา
ต้องบอกว่าวัตถุมงคลชิ้นเนี่ยผมใช้อยู่ใช้จนเยินเลยตอนเนี้ย วัตถุมงคลประสบการณ์เห็นเลยครับ
นั่นแหละ เจ้ากอล์ฟเนี่ยเข้ามาสัมผัสสำนักอาจารย์แขกเนี่ยจากวัตถุมงคลชิ้นนี้เลย
ชิ้นนี้เลยถูกต้องครับชิ้นนี้เลย
ก็คือสมัยนั้นเนี่ยเราให้เช่ากึ่งท้าไปว่าลองดูว่าจะเป็นไปตามที่ใบฝอยว่าไหม
และอันนี้คือเห็นขั้นตอนการทำช่วยอาจารย์งัดเลย <laughs> ช่วยกันงัดเลย
สมัยนั้นเนี่ยลูกศิษย์ทั้งสำนักมาช่วยกันสร้างวัตถุมงคลตัวนี้เลยนะ
ใช่ครับ
เป็นอะไรที่ร่วมแรงร่วมใจกันยิ่งยวดแต่ละคนนี่มือพองหมดอ่ะ
ถูกต้อง
ถึงได้เห็นวิธีการสร้างวัตถุมงคลชนิดนี้ว่ามันทำได้ไม่ง่าย
ใช่ครับ
สร้างได้ยากมาก
ก็อันนี้คือต้องพูดกับสมาชิกนิดนึงว่า อย่างที่อาจารย์บอกว่าวัตถุมงคลชิ้นเนี้ยเป็นตัวนำให้ผมกับอาจารย์แขกรู้จักอาจารย์แขกเห็นวิธีการสร้างเลยศรัทธาเลยเช่ามาใช้ประสบการณ์เห็นกับตัว
ปัจจุบันนี้วัตถุมงคลชนิดนี้ที่เราจะในรายการเนี่ยวันอาทิตย์นี้เลยนะวันเนี้ย
ครับ ครับ
ก็คือหมากทุย
หมากทุย
เนี่ยเราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2500 ลงมาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย
ใช่ ครับ
58 ปีเนี่ย
ครับ
แทบจะหาเกจิอาจารย์สร้างไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ด้วยชนวนมวลสารในการหาด้วยกรรมวิธีในการหาด้วยภูมิปัญญาในการสร้างเนี่ย เป็นการสืบทอดกันมาแบบรุ่นสู่รุ่นเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว
คือพูดตรงๆหมากทุยเนี่ยดังสุดต้องหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังแค่นั้นเอง
หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังแค่นั้นเอง
แล้วก็ไม่มี
ไม่มีใครอีกเลย
เกจิคนไหนเลยไม่มีอีกเลย
มีแค่หลวงปู่เอี่ยมกับเจ้าคุณผลวัดหนัง
ใช่แค่นั้นจบ
หลวงพ่อผลนี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเอี่ยมอีกที
ใช่ครับ
พอหมดยุคหลวงพ่อผลไปก็ปัจจุบันนี้หมากทุยไม่มี
ไม่มี
ด้วยมูลเหตุหนึ่งหมากหายาก
หมากหายาก
คนกินหมากน้อยลง
ถูกต้องครับ
แล้วก็ กรรมวิธีในการสร้างยุ่งยากเขาหนีไปสร้างวัตถุมงคลชนิดอื่นกันหมด
ครับอยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องการหาหมากก่อนเลยอย่างที่ผมเคยเจอหาหมากหายังไงอาจารย์
เครื่องรางอย่างอื่นกันหมด หมากทุยตามตำราเราเนี่ย
ครับ
วิชาการทำหมากของเราเนี่ยไล่อย่างนี้ก่อน
ได้
เราเรียนวิชาการทำหมากทุยจากสายหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังด้วย
ครับ
โดยเรียนมาจากอาจารย์เราเป็นคารวะ
ครับ ครับ
ท่านเป็นลูกศิษย์ของเจ้าคุณผลวัดหนังซึ่งเจ้าคุณผลเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เอี่ยมอีกที
พูดง่ายๆเป็นศิษย์เอกหลวงปู่เอี่ยมเลย
เป็นศิษย์แล้วก็ อาจารย์เราเนี่ยก็เรียนจากเจ้าคุณผลมา
ก็สายตรงพูดง่ายๆครับ
ก็สายตรง นี่คือสายที่หนึ่ง
ครับ
สายที่สองก็คือสายเขาอ้อการสร้างลูกไม้มงคล
อ๋อลูกไม้มงคล
แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นแค่ลูกไม้มงคลแต่เราไม่ค่อยเห็นใครทำหมากทุย
ใช่ถูกต้อง
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำลูกไม้มงคลกันเพราะลูกไม้มงคลหาง่ายกว่าหาหมากที่จะมาทำหมากทุย
ใช่ อาจารย์หมากทุยในวิชาของเขาอ้อก็มีไหมอาจารย์
ของเขาอ้อก็มี
ก็มีแต่ไม่ค่อยมีใครสร้างไม่เคย
ไม่มีเพราะว่าการหาหมากเนี่ยยาก
ครับ
หายาก
ครับ
แล้วก็เราเรียนมาทั้งสายวัดหนัง
ครับ
แล้วก็ทั้งสายเขาอ้อและที่เหนือกว่านั้นคือเราเรียนมาทางสายกาลันตันด้วยก็คือสายหลวงพ่อโคนบางแซะ
เขาอ้อ สายหมอมาเล
หลวงพ่อโคนบางแซะเนี่ยเขาก็สร้างหมากทุย
เอ้าก็มีสร้างเหมือนกันอาจารย์โอ้
ก็มีสร้างแต่หายาก
คือสร้างให้เฉพาะลูกศิษย์อย่างนี้เหรออาจารย์
สมัยนั้นเนี่ยการจะหาหมากที่จะมาทำหมากทุยสักลูกสองลูกก็ยากแล้วนะ
ไม่เยอะเกิน ก็
แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยคนจะทำหมากทุยเนี่ยเขาจะไม่สร้างกันเป็นจำนวนมากเพราะกรรมวิธีในการหามันยาก
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องฝากอาจารย์ว่า
เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังว่ามันยากยังไง
แล้วทุกคนต้องรีบนะครับต้องบอกก่อนว่าทุกคนจริงๆต้องรีบ
อันดับแรก
ครับ
หมากเนี่ยที่จะใช้ในการสร้างหมากทุย
ครับผม
จะต้องเป็นหมากที่ฟ้าผ่า แล้วยืนตาย
ครับ
แล้วลูกหมากต้องไม่ไหม้ไฟ
ลูกหมากต้องไม่ไหม้ไฟด้วย
ยอดต้นหมากเนี่ยต้องไหม้หมด
โอ้โห
แต่ต้องเหลือทลายของหมากเอาไว้ไม่ให้ไหม้ไฟ
นั่นแหละครับ
ถือว่ารอดจากฟ้าผ่า
โอ้โห
ซึ่งเป็นศาสตร์แห่งการทำลายล้างที่รุนแรงที่สุดคือฟ้าผ่า เราจะเห็นว่าของฟ้าผ่ามีอาถรรพ์มาก
ครับ
เช่น คนโดนฟ้าผ่าตายเรียกว่าผีไฟก็คือผีที่รุนแรงที่สุด
อ๋อถ้าผีโดนฟ้าคนโดนฟ้าผ่าเนี่ย
คนโดนฟ้าผ่าตายจะถูกเรียกว่าผีไฟ ผีชนิดนี้มีการทำลายล้างที่รุนแรงที่สุด พวกอาจารย์ต่างๆทั้งพระสงฆ์ฆราวาสที่เรียนวิชาไสยศาสตร์เลี้ยงผี
ครับ
จะพยายามหาคนที่โดนฟ้าผ่าตาย แล้วเอาส่วนหัวกะโหลกมาทำเป็นเครื่องรางของขลังพร้อมสะกดวิญญาณแล้วเอาไว้ใช้งาน
พูดง่ายๆคือปั้นเหน่งนี้อาจารย์
ผีพวกนี้ถูกเรียกว่าผีไฟ
อ๋อ
มีการทำคือสามารถใช้ไปทำลายล้างศัตรูได้แบบรุนแรงและแก้ยาก
อืม
เพราะฉะนั้นของที่โดนฟ้าผ่าเนี่ย จะโดนฟ้าผ่าตายทั้งหลายเนี่ยถือว่าเป็นของอาถรรพ์ที่รุนแรง
อ๋อผมเข้าใจแล้วปั้นเหน่งเพราะปั้นเหน่งอันนี้อาจารย์เคยพูดให้ผมฟังว่าโดนคนโดนฟ้าผ่าตาย
นั่นแหละเพราะฉะนั้นนี่ ฟ้าผ่าเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างน้ำมันพาย
ครับ
ถ้าเขาลนมาแล้วเนี่ยเขาจะไม่ไว้บ้านเขาจะไปฝากไว้ตามต้นไม้ใหญ่
ครับ
แล้วฟ้าเนี่ย มักจะชอบไปผ่าที่ตามต้นไม้ใหญ่คือทำลายล้างความเป็นอาถรรพ์ของน้ำมันพาย
ครับ
หรือว่าทำลายล้างวัตถุมงคลต่างๆเครื่องรางต่างๆที่ เอาไปฝากไว้ตามต้นไม้แม้กระทั่งหมากวันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
หมากทุยที่จะออกวันนี้เป็นหมากทุยพระเจ้าทั้งห้า
พระเจ้าทั้งห้า
ก็คือเป็นวิชาการรวมหมากของสามสาย
ครับ
ก็คือสายวัดหนัง
วันหนัง
สายวัดเขาอ้อแล้วก็สายหลวงพ่อโคนบางแซะ
เขาอ้อ ครับผม
ทั้งสามสาย
ครับ
ส่วนเราจะมาขยายความเรื่องหมากให้ทีนี้กลับมาเรื่องกรรมวิธีในการสร้างหมากทุยพระเจ้าทั้งห้าตามตำราเราก่อน
ครับผม ครับผม
อันดับแรกเลยเนี่ย
ครับ
เราจะต้องหาวัตถุดิบก็คือหมาก
นั่น
ต้นหมากที่โดนฟ้าผ่าตาย
ครับ
ยืนตายนะยอดไหม้แต่ลูกหมากไม่ไหม้
ครับ ลูกหมากไม่เป็นไร
แล้วก็ทลายของหมากเนี่ยต้องชี้ไปทางทิศเหนือก็คืออยู่ทางฝั่งเหนืออย่างถ้าเป็นต้นตั้งมาตรงๆเนี่ย
ครับ
ต้องเป็นหันไปทางฝั่งเหนือ
ครับ
ฝั่งทิศเหนือเท่านั้น
ครับ
อันนี้หาโคตรยากเลยนะ
นั่นแหละแค่ฟังก็
<laughs> หายากมาก
ตอนที่ผมฟังโอ้โห
บางทีเจอฟ้าผ่าไปแล้วแต่เจอทลายที่ไม่มีหมากทางทิศเหนือก็ใช้ไม่ได้ ยากแล้วใช่ไหม ลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง วิธีการเก็บเนี่ยเวลาเราไปยืนอยู่ที่ต้นหมาก
ครับ
สอยไม่ได้นะต้องขึ้นไปเก็บ
น่ะ น่ะ
เราไปยืนอยู่ที่ต้นหมากเนี่ย
ครับ
มือเราเนี่ย จับที่ต้นหมากว่าคาถาบทหนึ่ง
ครับ น่ะ
ต้องว่าคาถาบทหนึ่งนะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ก่อนจะขึ้นเนี่ยต้องเอาหัวแม่ตีนจิกดินว่าฝากหัวใจไว้กับแม่ธรณี
ครับ
แล้วก็ถึงค่อยขึ้นไต่ขึ้นไปที่ต้นหมาก
ครับ
ขึ้นไปหาทลาย
ครับ
พอเราไปถึงที่ทลายเสร็จปุ๊บเราต้องเอาปากเนี่ยว่าคาถาแล้วก็กัดลูกหมาก
นั่นแหละ
ให้ขาด
นั่นแหละ
ลูกเดียว
ลูกเดียว
ว่าคาถาให้เสร็จแล้วก็หมากนี่ก็ไว้ในปาก แล้วก็ว่าคาถาตลอดเวลาที่ขนาดเอาหมากลงมาจากต้น พอเท้าติดดินปุ๊บว่าคาถาอีกบทแล้วถึงคายหมาก
ครับ อาจารย์นิดนึง
ได้หมากหนึ่งลูกนะ
จากทลายหนึ่ง20ลูกก็ค่อยๆทำทีละลูกทีละลูกทีละลูก
ต้องทำทีละลูก นี่คือเหตุผลที่บูรพาจารย์สมัยโบราณ
สุดยอด
ถึงมีหมากไม่เยอะ เพราะว่ากรรมวิธีในการเก็บยุ่งยาก
อาจารย์นอกเรื่องนิดนึงผมอยากจะทราบจริงเลยว่ากว่าอาจารย์จะรวบรวมมากว่าจะเจอหมากที่ฟ้าผ่าหันทางทิศเหนือเนี่ย ใช้เวลากี่ปีอาจารย์
โอ้
กว่าจะได้ชุดเนี่ย
<laughs> ดวงดีคือตอนนั้นเนี่ย ได้หลวงนันหลวงนันก็คือคนที่เป็นพราน
พาหลงนัน
ที่ เราไปเข้าป่ากันครั้งที่แล้วที่เราเห็นนะ
เข้าป่า
พูดง่ายๆคือพานคู่บุญอาจารย์อะ
นั่นแหละเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ใช่ค่ะ
พานคู่บุญเลย
คือแกเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆนะแต่กับเราเนี่ยแกเชื่อหมดหัวใจเพราะเจอกันมาทุกรูปแบบ
ครับ
หลวงนันเนี่ยเป็นคนเก็บเพราะเราเป็นคนสอนคาถาทั้งหมดให้หลวงนันขึ้นไปเก็บหมาก
ใช้เวลาสุดยอดนะอาจารย์
หลวงนันใช้เวลาเก็บหมากเกือบ3 เดือน
โอ้โห
ทั้งหมดอ่ะ
พอค่อยๆเก็บทีละลูกทีละลูกลงมาอาจารย์
ต้องเก็บทีละลูกไม่มีลักไก่เพราะหลวงนันรู้ว่าเอามาทำของมงคลแล้วก็หลวงนันก็ต้องเก็บตามนี้เลย
อาจารย์ผมถามหน่อยอย่างต้นไม้ที่ต้นหมากที่อาจารย์เจอฟ้าผ่าเนี่ยมันได้กี่ลูกอาจารย์ต้นหนึ่งเนี่ย
ต้นหนึ่งได้เกือบ100นะ
โอ้โห
แต่ว่าดวงดีคือหมากตรงเนี้ยเป็นหมากที่อยู่หน้าบ้านหลวงนัน
โอเค อ๋อที่ฟ้า
หลวงนันเนี่ยเขาปลูกหมากไว้เป็นแถวแล้วก็โดนฟ้าผ่าตายพรวดเดียวเลย20
อ๋อ
กว่าต้น
โอ้โห
แล้วก็โชคดีตรงที่หมากทั้งหมดทุกต้นเนี่ยหันทลายไปทางทิศเหนือหมดเลย
หันไปทางทิศเหนือหมด อ๋ออาจารย์ก็เลยได้วัตถุดิบครั้งเดียวทีเดียวมาเลยโอ้โห
ทีเดียวเลยได้มา 1,000 กว่าลูก
พันกว่าลูก
1,000 กว่าลูกยุคโน้นนะ
อาจารย์พูดว่าพันกว่าลูกอย่าแบ่งให้ผมน้อยนะผมไม่ยอมนะงานเนี่ย
<laughs> สมัยนั้นอ่ะสมัยนั้นอย่าพูดไปจบนะ
อ๋อสมัยนั้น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 
สมัยนั้นได้มา1,000 กว่าลูก
สมัยนั้น
พอได้มา1,000 กว่าลูกเสร็จเนี่ย ไม่ได้ใช้ได้ทุกลูกนะ
อ๋อใช่
เพราะวิธีการทำหมากทุยเนี่ย
ครับ
กรรมวิธีคือเก็บแบบนั้นแล้วนะ
ครับ
เราจะต้องเอาหมากเนี่ยมานั่งปอกให้เหลือแต่เนื้อใน
ใช่ นั่นแหละที่ผมนั่งปอกมือเปิกเนี่ย
แล้วก็ เวลาปอกจนเหลือแต่เนื้อในเนี่ยเราต้องดูลูกทรงของหมากไม่ให้ต้องเสนียนะ
อ๋อ
ถ้าหมากเนี่ยถ้าก้นมันเนี่ย
ครับ
ก้นเนี่ย ถ้าไม่หันชนไปที่ทลายนะก็ใช้ไม่ได้
โอ้โห มันยุ่งยากขนาดเลยอาจารย์
ใช่ต้องก้นของหมากเนี่ยต้องชนไปที่ก้านทลาย ถึงจะใช้ได้ เพราะฉะนั้นเวลาปอกมาแล้วเนี่ย ถ้าก้นมันไม่ได้ตรงตามตำราก็คือต้องทิ้ง
โหอาจารย์ผมพูดตรงๆนะอาจารย์กว่าจะหาหมากต้นโดนฟ้าผ่าได้ก็ยากนะ
ยาก
หาทางทิศเหนืออีก
ยาก
กว่าหลวงนันจะขึ้นไปเก็บให้
ขึ้นไปเก็บอีกทีละลูกก็ยาก
และกลั บลงมาต้องใช้ไม่ได้อีกต้องทิ้งอีกโอ้โห
ก็ใช้ไม่ได้ก็เสียอีก
อาจารย์เอาง่ายๆเลยสรุปเลยเนี่ยอาจารย์
นั่นแหละ
มันวัตถุมงคลที่ใช้ได้ประมาณกี่ลูกเนี่ย
สมัยนั้นใช้ได้ประมาณพันนิด
พันนิด
ๆได้มา1,000 กว่าลูกประมาณ1,100อ่ะ
ๆอืม
1,100 ลูกโดยประมาณ
ครับ อันนี้คือใช้ได้เลย
ที่ใช้ได้แต่ที่หลวงนั้นเก็บมาทั้งหมดตกเกือบ
ครับ
2,000 อ่ะ
โอ้ย
เกือบ 2,000 ลูกใช้เวลาเก็บ3 เดือน
พูดง่ายๆก็หายไปเกือบครึ่งอ่ะอาจารย์เกือบครึ่งอ่ะ
เกือบครึ่งครึ่งครึ่ง
ที่ต้องทิ้งเนี่ยอาจารย์
ใช่แล้วก็ยังไม่จบเท่านั้นนะ
อาจารย์ ครับ ครับ
มันจะต้องมีฤกษ์ในการบรรจุ
บรรจุ
ไม่ทันทิ้งไปอีกก็เยอะ
โอ้โห อ้าวอาจารย์สมมติว่าผมถามตรงๆแบบว่าบรรจุไม่ทันรอเลิกหน้าบรรจุไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ก็มันเลิกมันไม่มีแล้วอ่ะ
เลิกไม่มีด้วยเหรออาจารย์
ใช่เลิกมันไม่มีก็ไม่ได้เลย
อาจารย์แล้วผมถามนิดนึงคือ
เพราะมันต้องเสกพร้อมกัน
อาจารย์ผมถามนิดนึงอย่างทิ้งเนี่ยเราไปทำอย่างอื่นไม่ได้เหรอต้องทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งไม่ได้ก็ส่วนใหญ่ตอนนั้นก็หมากเนี่ยถูกเอามาบดทำมวลสารทำพระหมด
อ๋อก็เลยบททิ้งทำมนต์พระ
บดทำมวลสารทำพระหมดไม่ได้มาทำหมากทุย
เพราะหมักทุยนี้ไม่ได้เลยต้องทิ้งอย่างเดียว
ใช่สมัยนั้นนี่ ต้องมานั่ง
ขวานตูด
แควก ข้างในนะให้มันกวง
ควักให้กวงใช่
ลูกศิษย์ทั้งสำนักเข้ามาทั้งคืนแหละใครว่างก็เข้ามาช่วยกันทำหมาก
โอ้นั้นเลิกงานปุ๊บ
เป็นกิจกรรมประจำสำนักเลยยุคนั้นนะ
วันนั้นเลิกงานปุ๊บรีบตีรถมาเลยโอ้โห
นั่นแหละมาช่วยกันนั่งทำหมาก ทำเสร็จก็ทุกคนคิดว่าเดี๋ยวจะได้แล้วเดี๋ยวจะได้แล้ว
ถูกต้อง
สรุปเสกอีก2 ปี 3 ปีนู่นแหละ
ถูกต้องครับ
ถึงจะได้กันนะ
ถูกต้อง
แล้วก็ได้กันยุคนู้นก็ ให้เช่าก็ไม่ถูกด้วยนะ
ถูกต้องครับ
แต่ทุกคนก็เช่าติดตัวกันหมดก็เลยเป็นเหตุว่าหมากเนี่ย ถูกเช่าไปในยุคนู้นเป็นจำนวนมาก
ครับ
และที่สำคัญคือยุคนั้นนะพระป๋องไม่ได้นะมานั่งบ่นในเฟซว่าเมื่อไหร่จะเอาหมากมาออกเนี่ยพระป๋องอีกแล้วเห็นไหม
ครับ
แฟนพันธุ์แท้จันแขกถ้าพระป๋องเห็นก็สงสัยก็ตามอีก
ครับผม
ก็ตามเช่าอีก
ครับผม
คราวนี้พูดถึงเรื่องกรรมวิธีหมากก่อนหรือจะพูดเรื่องราคาก่อน
อ่า อ่า
ขอราคาก่อนดีกว่า
เอาราคาเลยดีกว่าเอาราคาเลยดีกว่า
เอาราคาก่อน
เดี๋ยวสมาชิกช้า
ตั้งมาเลย
อาจารย์ให้กี่ลูกดีกว่า
<laughs> อันนี้มันจับทันนะ มันจับทางถูกแล้วว่าถ้าให้จำนวนถ้าไปบอกถูกก็ให้น้อยใช่ไหม
อ่าใช่
<laughs> กี่ลูกดี
อาจารย์บอกอาจารย์มีเป็นพันนะ
อาจารย์ให้น้อยนี้มันไม่พอนะ สมัย
200 ลูก
200ลูก
ฮะ
200ลูกไหวเหรอ
แม่
<laughs> 200 ลูก
อาจารย์ 200ใช่ไหมงั้นหนูตั้งราคามั่ง ก็2,000ละกัน200ก็2,000มันก็คือเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นที่พี่กอบเช่าเนี่ย2,000นี่ได้ไม่ถึงครึ่งลูกมั้ง
ราคาคือกัน
ก็สรุป200 ลูก
ค่ะ
ลูกเท่าไหร่
2,000ได้ไหมครับอาจารย์
2,000ค่ะ
2,000 บาท
น้องเป่าขอแล้ว
ได้สรุปแล้วขาดทุนทุกอาทิตย์อ่ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเช่าไม่ได้นะครับลูกว่า2,000เนี่ยไม่ได้แน่นอนเพราะว่าผมเช่ามาเกิน
แล้วก็ด้วยความที่ทำยากนะก็เลยเก็บลักที่ทาชุดนี้เป็นลักที่สั่งมาต่างหากแล้วก็พอกผงพอกอะไรเรียบร้อยนะ
ครับ
ข้างในเนี่ยเป็นหมากที่เขียนผงตามตำราแล้วลบ
ครับ
แล้วก็เอากระดาษสามาเขียนยัน แล้วก็อุด
นั่นแหละ ครับ
แล้วก็เอาผงนี่อุด
ครับ
แล้วก็อุดด้วยข้างอีกทีนะ
ครับ
ข้าง3ฤดู
ครั้งสามฤดู
ซึ่งปกติข้างเนี่ยมันจะเป็นแค่ฤดูเดียว
มันจะสามารถฤดูเดียว
ฤดูเดียววิชาการทำข้าง3ฤดูเนี่ยเป็นวิชาของสายหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง
อ๋อเพชร
มาจากหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกกับหลวงพ่อตัดวัดชัยนา
อืมก็สายตรงของหลวงพ่อทองสุข
ก็สายตรงหลวงพ่อทองสุข
ครับ
สองท่านเนี่ยสอนวิธีการทำข้างสามฤดูให้
ครับ
คุณวิเศษของข้างสามฤดูคือจะมีกินไม่หมด
มีกินไม่หมด
แล้วก็จะมีบริวารมากเราเห็นคุณตัวนี้ก็เลยเอาข้างตัวนี้มาอุดในหมากทุยพระเจ้าทั้งห้า
อืม ครับ
แล้วก็ เอาไปจ้างเขาถัก ที่เห็นเนี่ยไปจ้างเขาถักเสร็จ แล้วก็เอามาลงรักแต่ไม่ได้ปิดทองนะลงรักอย่างเดียว
ครับ
เอามาลงรักแล้วก็ที่จะเห็นมีบาร์โค้ดเนี่ย
มีบาร์โค้ด
มีโค้ดด้วยเนี่ยให้ชัดซูม
ครับ
เห็นไหมตอกโค้ดตอกเลข
ครับ
กันปลอม
การปลอม
แล้วก็จำนวนแน่นอน
ครับ
เป็นไงโปรดิวเซอร์เราโอเคเห็นชัด หมากเราจะมีโค้ด
ครับ
ใครที่ได้ไปอย่าทำโค้ดหายนะ
เพราะอะไรอาจารย์
ถ้าโค้ดหายก็เอาไปเลี่ยมเก็บไว้
โค้ดที่สำคัญตรงไหนอาจารย์โค้ดสำคัญยังไง
วันหน้ามันอยู่นี่คนดูแท้ปลอมได้
อ๋อมันคือ
แล้วก็รู้ว่าเป็นหมากรุ่นนี้และปัจจุบันหมากรุ่นนี้เล่นกันในท้องสนามลูกเป็นหมื่น
พระเจ้าห้าพระองค์
เมื่อกี้ 2,000 เอง
ครับผม
ปัจจุบันเนี่ยหมากเนี่ย เล่นกันในสนามลูกละ14,000 15,000นะ
เพราะที่สำคัญคืออย่างที่บอกต้นรายการว่า
มันไม่พูดถึงราคาเลยบอก14,000 15,000แล้วรีบเปลี่ยน
<laughs> เพราะว่าตั้งแต่อาจารย์ปู่เอี่ยมออก
ค่ะ
พระอาจารย์ว่า
หลวงปู่เอี่ยมแท้เปล่าก็ไม่รู้
ใช่
เจ้าคุณผลแท้เปล่าก็ไม่รู้นะแต่เนี่ยแท้
เจ้าคุณผลแล้วก็ไม่มีใครเลยก็มีของอาจารย์แขกเนี่ย
ไม่เคยมีใครทำหมากเพราะหมากตามตำราทำยาก
ครับ
แล้วก็หมากคุณวิเศษของหมากเนี่ยใครพกไว้ติดตัวเนี่ยเรื่องเงินทองโชคลาภ
ครับ
เรื่องทรัพย์สินเงินทองเนี่ยจะเพิ่มพูนตลอดเวลา
ครับ
กันคุณผีคุณไสยคุณคนมนต์ดำ
ครับ
แล้วก็ยังเป็นเรื่องเมตตามหานิยม คือเป็นทุกเรื่องคงกระพันแคล้วคลาด
ครับผม
มหาอุดทุกอย่าง
ครับอาจารย์ผมถามหน่อยว่า
เป็นอะไรที่ทุกอย่าง
วิธีใช้อาจารย์
มีใบฝอยให้
พกยังไงพก
พกยังไงก็ได้จะแขวนคอก็ได้จะพกติดเอวก็ได้
ไม่มีปัญหาเลยเลย
ใส่พวงกุญแจก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ข้อดีไปเรียกพลาสติกไว้ก่อนนะเดี๋ยวบาร์โค้ดมันหาย
อืม
แล้วก็โค้ดเนี่ย เป็นเนื้อชินวัชรธาตุด้วย
นั่นแหละที่จะถามอาจารย์
โค้ดที่ทำเอาเนื้อชินวัชรธาตุมารีดเป็นแผ่นแล้วก็ตอกเลขต่อโค้ดมาผูกไว้ที่หมากก็คือให้คุณวิเศษได้ทุกอย่างเลยครบเครื่อง
ก็ถึงบอกอาจารย์ว่าใจถึงขนาดไหนแค่บาร์โค้ดยังใช้เนื้อชินวัชรธาตุทำ
ครบเครื่อง เป็นชินวัชรธาตุเอามาตอกเพื่อว่าให้มีส่วนผสมของชินวัชรธาตุที่เป็นเหล็กไหลดิน
คนอื่นก็ใช้ตะกั่วทำก็ได้มั้งอาจารย์
ติดตัวไว้ ก็เราทำแล้วต้องเอาให้ดีไง
โอ้
นี่คือเหตุผลที่เก็บเงียบมาตั้งแต่ยุคโน้นไม่เคยหลายรายการนะมาขอให้ออกแต่เราก็ไม่ได้เอามาออกเพราะเราเสียดาย
โห ครับ
แต่ด้วยที่มูลเหตุตอนเนี้ยหลายคนถามหาเพราะคนเริ่มไปดู
ใช่
YouTube ย้อนหลังเริ่มไปดูประวัติย้อนหลัง
ครับ
หลายคนเห็นหมากทุยแล้วก็ลูกศิษย์เก่าๆก็เรียกร้องให้เอาหมากทุยออกมา
ครับอาจารย์
ให้คนเอาไปบูชา
ครับ
หมากทุยเนี่ยถ้าเราพกติดตัวเนี่ยแนะนำว่าให้ไปไว้ในรถ ใครมีรถให้ไปไว้ในรถ
ไว้ในรถ
เพราะว่ามันจะกันได้หลายอย่าง
ทิ้งไว้ในรถเลยอาจารย์
ไว้ในรถเลยในรถควรมีไม่ว่าจะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ควรมีไว้เลย
อืม อืม
เอาไปผูกคอรถเอาไว้
ผูกคอรถ
มันจะเป็นอะไรที่กันได้ทุกเรื่อง
ครับ
แล้วก็เอาไปใช้ ถ้าใครที่ มีลูกหนี้แล้วมันไม่จ่ายตังค์นะ
นั่นแหละเยอะเลย
ให้เอาหมากทุยเนี่ยไปทับชื่อมันไว้
อ๋อเขียนชื่อแล้วหมักทับไว้เลย
เขียนชื่อแล้วหมากทับไว้เอาใบสัญญาก็ได้
ครับ
วางใส่พานแล้วก็เอาหมากไว้ข้างบนทับไว้เลย
ครับ
มันก็จะกัน กันให้เขาไม่เบี้ยว แล้วก็เร่งให้เขามาจ่ายหนี้ได้
อาจารย์จะเพิ่งข้อดีอาจารย์จะเพิ่งพูดเยอะถ้าอาจารย์พูดเยอะนี่อาจารย์ต้องเพิ่มจำนวนให้ผมนะสมาชิกท่านหนึ่งก็เช่าเกินลูกแน่เลยถ้างั้นน่ะ
<laughs> ฮะ
เพราะว่าอาจารย์บอกลูกทิ้งไว้ในรถ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องมีติดตัวเองเดี๋ยวต้องทับชื่อเองโอ้โหผมว่าลูกศิษย์เราลูกศิษย์อาจารย์นี่เยอะด้วยนะ
<laughs> คือ
กระเป๋าหนักนะ
เราจะบอกรายละเอียดวิธีการใช้ที่มีประสบการณ์มาให้แล้วกัน
อาจารย์ยกตัวอย่างต่อครับ
อย่างถ้าเรามีห้องเช่า
ครับ
บ้านเช่า
ครับ
แล้วไม่มีคนอยู่ก็คือไม่มีคนไปเช่าเนี่ย
ครับ
ให้เราเอาหมากทุยเนี่ยมาอาราธนาทำน้ำมนต์
ครับ
แล้วก็พรมให้รอบความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นในที่นั้น
อาจารย์ผมถามนิดนึงมีสมาชิกถามว่าสูตรอย่างขายที่อ่ะขายยากเนี่ย ใช้ยังไง
ต้องเสียหมากไปเลยนะ
อันนี้ต้องเสียหมากเลยอาจารย์
ก็คือต้องเอาหมากฝังลงไป
อ๋อ
ต้องเอาหมากต้องขุดหลุมเลยแล้วก็เอาหมากทุยเนี่ยฝังลงไป
อันนี้ยอมเสียหมากเลย
หรือว่าถ้าเป็นบ้านเนี่ยขุดหลุมแล้วก็เอาหมากเนี่ยฝังลงไป
อันนี้ต้องยอมเสียหมากเลย
แล้วก็ถอนขึ้นมาไม่ได้นะถ้าถอนขึ้นมาเราจะต้องธรณีสาร
โอ้โห
ฝังง่ายแต่ถอนขึ้นมายากเพราะฉะนั้นต้องยอมเสียหมากเลย
ต้องยอมเสียลูกนี้เลยเนี่ย
ต้องยอมเสียลูกนี้เลยฝังลงไป
โอ้โห
ถ้า เราเป็นเอเย่นขายของต่างๆเป็นเอเย่นสมมติเราเป็นเอเย่นขายข้าวสาร
อ่า
เราเป็นเอเย่นขายเหล็กเนี่ย
ครับ
ทางที่ดีคือควรเอาหมากเนี่ย ฝังลงไปในพื้นเลย
ฝังเลยอาจารย์
ฝังลงไปในพื้นแล้วของทั้งหมดเนี่ยทับต้องให้หมากที่อยู่ในดินนะ
ฝังในโก ฝังไหนฝังโกดังนะมีโกดังฝังโกดังเราเลยเนี่ยเหรอ
ใช่ฝังลงไปในโกดังแล้วก็เอาหมากเอาของเนี่ยทับอยู่บนหมาก
อืม ครับ
ที่ฝังลงไปแล้ว
ครับ
มันก็จะทำให้ของสิ่งนั้นน่ะขายได้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
ส่วนคนที่เป็นเซลล์เนี่ย
ครับ
ถ้าพกติดตัวไปเจรจาเนี่ย
ครับ
ให้เป็นไปได้เนี่ยให้เอาหมากเนี่ยอมใส่ปากแล้วก็คายออกมา
ครับ ครับ
ไม่ใช่อมคาปากไปนะอมใส่ปากแล้วก็คายออกมาเกี่ยวกับเรื่องเจรจาจะทำอะไรไม่ผิดพลาด
ครับ
เพราะว่าผงที่ลงไป ในลูกหมากเนี่ยเป็นผงที่เกี่ยวกับเรื่อง สาลิกาขาวสาลิกาดำ
ครับผม
ในการเจรจาต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหมากทุยเนี่ยคุณวิเศษเยอะ
ครับผม ครับ
สร้างยากหายากและปัจจุบันนี้ถ้าให้ไปนั่งทำอีกทำไม่ได้แล้ว
ครับผม
ก็คือรุ่นเนี้ยรุ่นเดียวรุ่นแรกรุ่นสุดท้าย
อืม
ไม่มีรุ่นสองเพราะ หลวงนายแกก็แก่แล้วถ้าขืนไปนั่งปีนแบบเดิมไม่มีทางทำได้
แล้วเราจะไปหาต้นหมากต้นนี้ก็หายากอีกอย่างที่อาจารย์บอก
ต้นหมากหาไม่ได้คนปีนก็หาไม่ได้นะให้มานั่งทำอีกก็ไม่เอาเพราะปัจจุบันนี้ไม่มีเวลาไปนั่งเขียนผงลบผงแบบนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นหมากรุ่นเนี้ยใครที่จะเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็เก็บเข้าไป
ครับ
ใครที่จะไปใช้เกี่ยวกับเรื่องขาย ส่วนใหญ่คนชอบมาถามเรื่องขายที่ดิน
น่านั่นแหละอาจารย์
นั่นแหละก็เนี่ยมีวิธีการที่เชื่อได้ก็เอาหมากเนี่ยไปฝัง
อืม
เพราะในใบฝอยจะมีคาถาให้แล้วก็พร้อมกับวิธีการใช้เวลาขายที่ดิน
อาจารย์ผมถามนิดนึงอย่างหมากของปู่เอี่ยมเนี่ยพุทธคุณหลักๆคือคงกระพันเลย
เป็นคงกระพันแคล้วคลาดและก็การคุณไสย
อ่า ใช่แต่ของอาจารย์เนี่ยมันมีเมตตามีอะไรเข้ามาด้วย
คือวิชาของสายเขาอ้อเนี่ยเอาไว้บังคับพูดบังคับเทวดา
โอ้โห
วิชาของสาย วัดบางแซเนี่ยเขาก็เป็นคงกระพันแคล้วคลาด แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเพิ่มขึ้นมา
พูดง่ายๆคือใครชอบของอาจารย์แขกอะได้ข้อดีตรงที่อาจารย์เอาวิชาอะไรตำรา
เอาทุกวิชามาอัดรวมกัน
คือถ้า
และอยากจะบอกว่าพ่อท่านเขียวเสก5
ครับ
พรรษา
นี่พ่อท่านเขียวเสกให้ด้วย
5 พรรษา
โอ้โห
อาจารย์ทองวัดสำเภาเชยเสก1 พรรษา
โอ้โหโอ้โห
เกจิในยุคนู้นที่เสกมาให้ปัจจุบันไม่มีชีวิตอยู่แล้ว เหลือพ่อท่านเขียวรูปเดียว
อือหือ
แล้วก็พ่อท่านเขียวเสกถึง5 พรรษาสมัยนั้นเนี่ยพ่อท่านเขียวผูกไว้ในรับประคตลูกหนึ่งด้วย
อ๋อพ่อท่านเขียวผูกเองด้วย
แล้วก็มีคือแกพกติดตัวอยู่แล้วก็มีคนขอแกทั้งรัดประคตแกก็ให้ไปเลย
เพราะพ่อท่านเขียวใจดี
ใจดีอยู่แล้วใครขอแกให้ทุกวันนี้แกก็ไม่มีแล้วก็เราก็ไม่ไปให้เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวก็มีคนขอ
ใจดี ครับ
แล้วก็ตัวพ่อท่านเขียวนี่ท่านเป็นพระ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องพวกนี้นี่ไม่มีผล
ครับ
หมากทุยแล้วเนี่ย ใช้ในการเสริมดวงหนุนดวงได้
เสริมดวงได้
ถ้าพกติดตัวเนี่ยเทวดาจะดูแลรักษา
อื
เพราะฉะนั้นดวงไม่ตก
ม ครับ
แน่นอนดวงไม่ตก
ครับ
เรื่องโชคลาภคงกระพันแคล้วคลาดกันคุณไสยเสริมดวง ที่สำคัญคือสามารถบังคับพูดผีปีศาจเทวดาได้
บังคับได้ด้วยโอ้โห
ใครที่ บ้านเจาะพื้นได้ให้เอาหมากเนี่ยไปฝังไว้ที่กลางบ้าน
อันเนี้ยจะถามอาจารย์สมาชิกเราอ่ะพลาดผ่านเยอะ ไอ้ตัวเนี้ยเมื่อกี้เห็นอาจารย์บอกขุดเนี่ยใช้แทนได้ไหม
มันก็ไปถึงกับแทนได้แต่ว่ามันใช้ได้
ใช้ได้แต่ไม่ถึงกับแทนได้ใช่อาจารย์
เพราะว่าผานไถมันพลิกแผ่นดินแต่นี่คือมาบังคับของในบ้าน
อ๋อ
บังคับของที่อยู่ใต้ดินบนดิน
ครับ
มันใช้แทนได้แต่ว่า มันไม่ถึงกับพุทธคุณไม่เหมือนกับผานไถ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีหลายคนที่พลาดผานไถไปก็ให้เอาหมากทุยเนี่ยไปใช้ได้
ครับ
เอาไปใช้ได้
อืมครับผม
นั่นแหละ
และอาจารย์อยากจะถามอาจารย์ว่าอย่าง ไอ้ข้างสามฤดูของอาจารย์ผมอยากรู้อะสามฤดูมันเป็นมันยังไงอาจารย์
คือข้างสามข้างเนี่ยปกติมันจะทำรังแค่ช่วงฤดูร้อน
ครับ
เพื่อฤดูฝนกับฤดูหนาวมันจะไม่ทำรัง
ข้างมันเป็นสิ่งมีชีวิตเหรออาจารย์
เป็นตัวเล็กๆเป็น
อ๋อ
คล้ายๆเป็นแมลงตัวเล็กๆข้างเนี่ยเขาเชื่อว่ามันมีเทวดารักษา
อ๋อเป็นแมลงอาจารย์ อืม
มันมีเทวดารักษาแล้วปกติเนี่ยข้างมันจะเกาะอยู่ที่ต้นจามจุลีแต่อันนี้มันเป็นข้างพุทราสามฤดูซึ่งข้างพุทราเนี่ย
ครับ
มันถ้าตัวข้างไปอยู่กับต้นพุทรา
ครับ
มันจะทำให้มีฤทธิ์แล้วก็ส่วนใหญ่ต้นพุทราต้นนั้นจะมีเทวดารักษา
มีฤทธิ์ อื
และข้างเนี่ยมันก็รับอิทธิพลมา
ม ครับ
ส่วน ข้างทั้งสามฤดูเนี่ยเขาเชื่อว่าเรื่อง เมตตาโชคลาภจะกินไม่อด
ครับ
แล้วก็สามารถบังคับพูดผีปีศาจได้ข้างสามฤดูนี่ผีกลัวนะ
อ๋อผีกลัวอาจารย์
ผีกลัวหลวงพ่อยิดเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย
ครับ
เคยเอาข้างสามฤดูมาทำเหรียญพิชิตชัย
อ่า
ท่านตั้งชื่อเหรียญว่าพิชิตชัยเหรียญแห่งชัยชนะ
พิชิตชัย
ใครที่พกข้างสามฤดูไว้เนี่ยทำอะไรไม่แพ้คนอื่น
ไอเหรียญนี่แล้วข้างหลังฝั่งพ่อข้างเข้าไปอย่างงี้ใช่อาจารย์อ๋อ
ฝังพ่อข้างสามฤดู เหรียญพิชิตชัยของหลวงพ่อยิดเนี่ยท่านตั้งชื่อว่าพิชิตชัยนะ
ครับ
เพราะว่าเอาไปทำการแข่งขันต่อสู้เนี่ยไม่แพ้นี่คือเหตุผลที่ว่าถ้าคนที่เป็นเซลล์เนี่ย
อืม
พกติดตัวไว้ก็เวลาเราไปเสนอของต่างๆก็จะได้สมหวัง
แต่ตัวนี้ก็มีข้างเหมือนกันก็ใช้ได้เหมือนกัน
อุดด้วยข้างสามฤดู
โอ้โหก็ครอบคลุมทุกอย่างอาจารย์
ครอบคลุมทุกอย่าง
เออ
หมากทุยนี่เป็นอะไรที่สร้างยาก
ครับ
ตามตำราเนี่ยทำยากมากแล้วก็ชั่วชีวิตเราเนี่ยทำมาครั้งเนี่ยครั้งเดียว แล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลยแล้วก็ไม่เคยคิดจะทำมันด้วย
ไม่ทำอีกเลย ครับ
เพราะว่าสร้างยากด้วยมูลเหตุที่สร้างยาก
อืม
แล้วก็ประสบการณ์ของ หมากทุยพระเจ้าทั้งห้าเนี่ยเป็นที่เลื่องลือ
ครับ
หมากทุยพระเจ้าทั้งห้าเนี่ยถือเป็นวัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งที่ สร้างชื่อเสียงให้อาจารย์แขกเลย
อาจารย์อย่างหมากรุ่นเนี้ยเรียกหมากทุยพระเจ้าทั้งห้าทำไมถึงพระเจ้าทั้งห้านี่คืออะไรอาจารย์
ข้างในเนี่ยมียันพระเจ้าห้าพระองค์
อ๋อที่อาจารย์บอกใส่กระดาษสานี่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็เป็นยันที่ว่าด้วยเรื่องมนุษย์แพ้เทวดาแพ้อมนุษย์แพ้
โอ้โหเทวดาแพ้
ก็คือชนะทั้งหมดพิชิตชัย
อ๋อ
ชนะทั้งเทวดาชนะทั้งอมนุษย์แล้วก็ชนะทั้งมนุษย์ คือชนะผู้ผีปีศาจชนะเทวดาแล้วก็ชนะคน
และผมถามอาจารย์อย่างไอกระดาษสาที่อาจารย์เนี่ยอาจารย์จารทุกแผ่นเลยอาจารย์เอง
เราเขียนเองทุกแผ่น
โอ้โหสุดยอดเลยอาจารย์
ก็ถึงบอกว่ายุคนู้นนี่ไม่ได้โอ้โหสุดยอดก็นั่งเห็นก็เลยเช่าไปยุคนู้นน่ะ
ก็ใช่ไง
<laughs> ใครที่เป็นลูกศิษย์เก่าๆเนี่ยจะรู้ว่าหมากทุยของเราเนี่ย
ครับ
ทำยาก
ทำยาก
และหลายคนที่มาช่วยกันนั่งทำก็พยายามอยากจะได้
ถูกต้อง
ไว้ในครอบครองแต่ก็น้อยคนที่จะได้ไป
ถูกต้อง น้อยคนครับ
เป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีนะ
ครับ
เป็นวัตถุมงคลไฮไลท์เกือบจะที่สุดของทุกอาทิตย์ที่ทำมาเลยนะ
ไฮไลท์ พูดง่ายๆ
ที่ออกมา
ผมพูดตรงๆเลยไอ้หมากทุยเนี่ยผมขอให้อาจารย์ออกหลายครั้งแล้ว
เราก็ปัดมาตลอด
เราปฏิเสธตลอด
ปัดมาตลอดก็คือตั้งแต่พระป๋องถามมาในไลน์กลุ่มเมื่อสัก2 เดือนที่แล้วได้นะ
อ่าครับได้
เราก็บอกปฏิเสธมาตลอดว่ายังไม่ออกก่อนยังไม่ออกก่อน
ใช่
เพราะว่าแต่เหตุที่เอามาออกตอนเนี้ย เพราะว่าเมื่อวานวันเสาร์
ครับ
มันเป็นของไฮไลท์ก็คือเบ็ดพญาพันวังเป็นของเก่ากับมีดเทพสัตตา
เบ็ด ใช่ ครับ
พอมาเป็นวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยคนมันตามดูเยอะมาก
วันอาทิตย์เนี่ยเยอะเลย
เยอะมากแล้วก็วัตถุมงคลเนี่ยมันจะต้องเป็นทีเด็ด
อันนี้เด็ดจริงๆ
ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์แล้วก็อันนี้ก็เป็นทีเด็ดที่ไม่หนีกับ เบ็ดพญาพันวัง
เด็ดพญาพันวังอันนี้เด็ด
เพราะฉะนั้นนี่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
ครับ ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ